แต่ว่ากิจกรรมในช่วงวันหยุดที่ผ่านมายังไม่แมทเท่านี้ค่ะพี่เบาเกลียง
ครับ
เราไปแล่ทางเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีค่ะได้จัดพิธีเปิดการตัดสิ้นงานประกวดเรือพนมพระจำลองครั้งที่สองแล้วค่ะเพื่อชิงเงินรางวัลแล้วก็โล่รางวัลจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะ ที่บริเวณหน้าโรงเรียนเทศบาลซี่วัดโพธาวัฒน์อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีค่ะคณะผู้บริหารแล้วก็เจ้าหน้าที่ของเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีก็ได้รวมกันนำขบวนแห่การประกวดเรือพนมพระจำลองครั้งที่สองจากพระเมืองคนดีวิถีชาวสุราษฎร์ข้ามมายังบริเวณพิธีเปิดค่ะซึ่งในขบวนค่ะประกอบไปด้วยพานพุ่มเงินพานพุ่มทองมีถ้วยรางวัลมีวงโยธวาทิตคณะผู้บริหารเรือพนมพระ สามลำนะคะแล้วก็มีนางรำมีชุดกลองยาวรวมไปถึงมีประชาชนในพื้นที่เนี่ยมาเข้ารวมกันว่าสามร้อยคนเลยค่ะ
ครับโดยโรงเรียนเทศบาลซี่นะครับเป็นพื้นที่จัดพิธีเปิดและตัดสินการประกวดเรือพนมพระจำลองครั้งที่สองชิงถ้วยรัฐมนตรีนี่แหละครับมีนางสาวนันทวรรณศิริภุกพัฒน์ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุราษฎร์ธานีเป็นประธานเปิดพร้อมด้วยพระสมุหมโนวัฒน์นะครับนะ เจ้าวัดวัดภูทาวัฒน์หัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารเจ้าหน้าที่เทศบาลรวมกับเป็นเกียรติในงานสำหรับการประกวดครั้งนี้รางวัลชนะเลิศได้แก่ทีมครูสิ้นเองครับจากโรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัยรับเงินรางวัลไปเลย หนึ่งหมื่น บาทรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่นายกิตติใจสือทีมโรงเรียนวัดเข้าพระนิมครับรับเงินรางวัล เจ็ดพัน บาทและก็รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่ทีมเยาวชนคนรุ่นใหม่จากโรงเรียนพัชรกิติยาภาสามสุราษฎร์ธานีครับรับเงินรางวัล ห้าพัน บาทครับโดยทุกทีมนะครับที่ได้รับรางวัลจะรับโล่รางวัลและเกียรติบัตรจากนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาอีกด้วยนะครับเล่แต่ก็สวยอลังการที่เรียกเป็นเรือจำลองนะจัดขึ้นครั้งที่สองลำเล็กๆนี่แหละครับน้องยิ่งออม
อืม จำลอง นั่นและสวยถูกลำนะคะกรรมการก็นักใจกันครันและว่าจะได้รางวัลที่ชนะเลิศกันมานะคะแสดงความยินดีกับถูกรางวัลกันค่ะ